ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของเนสกาแฟ วันที่ 25 กันยายน 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 0 เจาะ 03 04 05 28 และ 27 ชุด 3 ตัว 0 6 8 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเนสกาแฟศรีนคร
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ